เสียงดังมากเลยทุกคน วันนี้สิพามาตลาดเดชจ้า เราจะมาดูตลาดเดชตลาดวันพุธเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุด ในเขต
ที่ว่ามันขายอะไรดี
นาจะหลวยเดชอุดม นะคะ อะไปดูผ้า
Wow.
ดูผ้าดูผ้า นี่ โอ้ เหมาเลยเลยเหรอ หนูอย่าจับของเพลินมันเผ็ด หนูอย่าจับหนูแม่ถ่ายดิ อุ้ย
อุ้ยจับได้ผู้เดียวเนาะ
โอ้ยจับเนี่ย
8 หน่วย8 หน่วย8 อัน 100
จ้ะ
เออ
สีแจ่มแห้ง โอ้โห นี่ ร้านนี้ก็หลาย เอ๊ะอยากได้กางเกงอยู่นะ หนูถ่ายลง YouTube ได้บ่คะ
ถ่ายได้อยู่ครับ ศรีสะเกษสุรินทร์ครับ
อาศรีสะเกษ อันนี้พ่อค้านะคะ
พ่อค้า พ่อใหญ่แป้งคนเก่าคนเดิมครับ ทุกวันพุธที่อำเภอเดชอุดม
ค่ะ
ไหมก็มีไหมก็มี
โปรโมทเลยจ้ะ
หลายราคาอยู่ครับ
ซุ่มนี้เท่าไดคะเนี่ย
ตัวนี้1,750
1,750
1,750ผ้าสามตะขอสุรินทร์
กลุ่มนี้เนาะค่ะ
ขยับลงไปอีกก็1,600
ตัวนี้ป่ะคะ ตัวนี้ 1,600
ขยับลงไปอีกผ้าเข็ม1,250
อันนี้1,250เด้อ
ผ้ามัดมี1,150
ผ้าเบี่ยงไหมจ้าราคา1,300สีคือคนนี่อำทำใส่กันเลย ลายผ้าสิ้นตีนแดง นี่ต้นเท่าไหร่คะ แม่ค่ะ ต้นเท่าไหร่คะ
ตามอยาก
380
ว่าสิผ้าร้านขายกาแฟกันแบบมันอารมณ์เลย ของเรียนชีวิตในจังหวัดนะเจ้าแม่นอยู่
ใส่เองจ้ะ อุ้ยหนูตัวใหญ่อยู่ได หนูมาตัวหน่อยนี่ตัวใหญ่อยู่ Oh no! ถ้าสีนี้นะคะ ใส่ไปได้ทุกงาน ใส่ไปวัดก็ได้ แต่ถ้าสีนี้ก็เป็นสีสุภาพ ก็ใส่ไปได้ทุกงานเหมือนกัน ใส่ไปได้ทุกงานอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นสีขาวเราไปวัด เขาก็ใส่ได้ดี ตรงเลยจ้ะ
โลละ20 บาท2 โล 40
โลละ20 บาท อันนี้ถุงละ2 กิโล เราจะเอาถุงละ2 กิโลไปฝากยายนะคะ เอาไปฝากคุณยาย เอา2 โลจ้ะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้
ได้ใหญ่ได้เหนียว
75 บาทแม่
ป๋ารอก่อนป๋า
ขายเอาคน
ขายเอาคนขายอยู่ขายเอาไก่เลย
ขายเอาคนขายพร้อมมาค่ะ
ขายเอาคนขายอยู่
ขายค่ะ
สบายดีรถของพ่อทอตอนที่ไปสบายตัว มาบ้านไปเลยครับ
กรรมกรทำอาชีพทำไร่ ทำสวน ทำนา ทำงานหนักจนเ
ไป ก็อยากให้ทากันนะคะ ทา ขาไม่มีแรง ทำงานหนักไม่ได้ ยกของไม่ไหว เชิญเข้ามาทาน้ำมันโยบีกันนะคะ 5 นาทีเห็นผล เห็นผลภายใน 5 นาที ร่างกายก็จะสดชื่นโปร่งโล่งสบาย ปวดหัวมึนงงปวดข้างซ้ายย้ายมาข้างขวา ให้ขยันทาที่ขมับ ห้ามเรื่องใจนะ ให้ขยันแตะน้ำมันโยบี
หมอการโลกา
สำหรับพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวเบียง พาเบียง พาเดียงเบียงกับผายิด มันแดดอ่ะ ทายแม่ค้าเนี่ย คือละ200จ้า
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้ก็อย่ามีเงินไหลนองทองไหลมาเด้อพี่น้อง ถูกเทียนเวียนวนถูกเทียนเวียนวนมาหลายคนละวนเอ่ยวนเวียนถูกเทียนเวียนวนมาหลายคนละวนเอ่ยวนเวียนถึงกับสลับเปียกแล้วมาจูเทียนเวียนเอ่ยเวียนวน กะดาวกลางโดนพอแตกไปอ่อนเป็นพุ่มเป็นพวงกะดาวกลาง เท่า แม่คือผู้สาวกับว่าคือละเนาะคอยเล่นคอยกินไป
ปลาคาบกิน โอ๊ยโฝงเสนา นั่นเด้น้ำเอื่อยนั่นเด้ แม่ หน้าลูกสาว ใส่หมอลำ แม่ทายเอาเพิ่นแล้ว
นี่คือบรรยากาศของตลาดวันพุธเดชอุดมค่ะ ตอนนี้ได้ลูกปลาได้ของที่ต้องการแล้วเราจะเดินทางต่อไปที่อำเภอบุณฑริกนะคะ ฝ่าวเอาลูกปลาปลาเข็งยักษ์ปลาหมอยักษ์ค่ะ ฝ่าวเอาไปปล่อยก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยค่ะ